สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 1% หลังมีเงินทุนไหลเข้าตลาดทองคำมากขึ้น จากภาวะความไม่แน่นอนของตลาดพันธบัตรท่ามกลางตลาดเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับภาคธนาคารของสหรัฐ และธนาคารเครดิตสวิสรวมถึงของธนาคารดอยช์แบงก์ในยุโรป แม้ว่าค่าประกันความเสี่ยง ตราสารหนี้จะอยู่ในเกณฑ์สูง และภาวะความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของธนาคารในยุโรป ด้านทองคำกองทุน SPDR เมื่อวานนี้เข้าซื้อที่ 3.76 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 927.73 ตัน สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Pending Home Sale M on M คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ 102.49 จุด และเคลื่อนไหวอยู่ในระหว่าง 102.38 ถึง 102.76 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 102.51 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อยอยู่ที่ 34.20 ถึง 34.41 บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมีการปรับฐานลงมาทดสอบระดับไฟโบนัสซี 24%ที่บริเวณ 1,950 เหรียญ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมา ได้ถือเป็นสัญญาณที่ดีของราคาทองคำที่ดีดกลับ โดยภาพรวมราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ 1,960 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,990 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,962 เหรียญ และแนวต้าน 1,992 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,962 เหรียญ และแนวต้าน 1,992 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 31,600 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 32,100 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,960 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,950 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,990 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 ที่ 2,000 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ